ทั้งสองคนนี้นะ พ่อเนี่ยอาจจะเล่นไม่เป็นแต่ตอนนี้น่าจะเสียแล้วล่ะลูกสอนพ่อเล่น
อืม
TikTok นะจ๊ะ
อ๋อ
และไม่ใช่ไงแบบไม่ใช่แบบว่าธรรมดาสองคนนี้เล่น
กำลังดัง ค่ะ
TikTok จนมียอด follower นะฮะแปดแสนกว่าคนน่ะ
โอ้โห
เยอะมากอ่ะ
คือมันคือคือคือเริ่มแบบมีคนมาตามเยอะๆได้ยังไงมันมันมีมันต้องมีแบบสักคลิปหนึ่งที่แบบดัง
จุดเปลี่ยนจุดเปลี่ยน
จุดเปลี่ยนมีไหมลูก
มีครับ
เป็นเป็นคลิปอะไรลูกมิกเล่าให้ฟังได้ไหม
ลูกเสือ
อ๋ออ๋อนี่อ๋อไว้ก่อนนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออเอาไว้ก่อนนึกได้ไหม
นึกแป๊บหนึ่งเพราะว่าคือนี่เขาจะมาแบบพ่อว่างเปล่าบางทีก็เป็นสดๆอย่างเงี้ยเรากำลังนั่งสวัสดีครับกำลังไลฟ์สดอยู่ที่บ้านนะครับอันนี้เขาก็เดินเข้ามาเลยเราก็เล่นกันสดเราก็ตัดเอาจากตรงนี้แหละเราถามเขาไอ้นี่เขาเขาจะบอกใครลูกคุณ อ้าว
อ๋อ
แล้วมึงลูกใครล่ะทีนี้เราก็ถามเขาคืนเขาบอกลูกเสือไง
อืม
ที่บอกลูกเสือเนี่ยคือเขามี prop ช่วยคือเขามีเสื้อผ้าเขาใส่ชุดลูกเสืออยู่
อ๋
อืม
ลูกเสือไงเราก็มองอ๋อลูกเสือ
อ อืม
ก็แค่นี้
ทำไมทำไมคลิปนี้มันเปลี่ยนชีวิตยังไงน้องมิกทำไมคนมันดูเยอะอ่ะ
ยังไม่แน่
ก็มีหลายคลิปนะที่อย่าง ส่วนมากจะเป็นสถานการณ์สดๆแต่ที่แบบคลิปคนที่ดูดูเยอะๆก็จะเป็นคลิปที่เราเล่นกันสองพ่อลูกแบบเหมือนคล้ายๆว่าเราเล่นมาแล้วแล้วเรามาแต่งให้มันได้ปรุงรสหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
คืออย่างเช่นคล้ายๆช่วงโควิดเราก็ใส่หน้ากากเดินเล่นอยู่ที่บ้านก่อนนี่เขาก็เดินมาถามพ่อจะใส่หน้ากากทำไมเนี่ย
อืม
บอกกันโควิดนี่เขาก็ถามเลยหน้ากากมันไปเกี่ยวอะไรกับโควิดไม่ได้เกี่ยวโควิดมันเกี่ยวอะไรอ๋อเกี่ยวกับหู
เกี่ยวหู
อันนี้เขาเล่นแต่ทีแรก แล้วก็ยอดวันนั้น ยอดวันนั้นรู้สึกคืนเดียวสองล้าน
โอ้โห
คลิปเนี้ย
เป็นไงมาไงพี่ถึงแบบ ตัดสินใจมาเปิดค่ายเพลงกลายเป็นนายห้างพีททองเจือ
จริงๆจริงๆค่ายนี่เป็นของน้องมีย่ามากกว่า
อืม
ฮะ
อ้าว
คือคือจริงๆแล้วเนี่ยที่บ้านเนี่ยเวลาเลี้ยงลูกค่ะทุกๆคนเวลาทำอะไรต้องมีเป้าหมายไม่ใช่ทำไปเรื่อยๆโดยที่ไม่รู้ว่าจะทำไปเพื่ออะไรเริ่มต้นเช่นน้องชายคนเล็กเนี่ยน้องโรเตอร์อายุสิบเอ็ดเป็นนักแข่งก็แข่งตั้งแต่เจ็ดขวบ
อืม
พอสิบขวบเนี่ย
แข่งรถนี่นะ
ใช่ครับแข่งแข่งรถคาร์ท
เจ็ดขวบเหรอ
เป็นเป็นเป็นแบบเหมือนโกคาร์ท
ใช่ครับ เป็นรถคาร์ทใช่
แล้วเขาเหยียบไปนี่ถึงเหรอคะพี่พี
รถคาร์ท
ได้ค่ะมันมันมีรถไซส์ที่ของเขา
อ๋อ
คราวนี้ สิบขวบเนี่ยน้องเริ่มไปแข่งในเอเชียแล้วไปแข่งยุโรปแล้วเพราะฉะนั้นก็คนนั้นก็ชัดเจน
อืม
พี่สาวคนโตก็เป็นสาย voice เรียนตั้งแต่เด็กๆเหมือนกัน
คือแบบร้องเพลงเป็น
ก็ ใช่ก็กำลังเดินทางไปตามเป้าหมายที่เขาตั้งใจเอาไว้อยู่
ตั้งใจ
อืม
คราวนี้มิย่าคนกลางก็เรียนเต้นมาตั้งแต่ห้าขวบ
อืม
แล้วก็เต้น cover เต้น ฮิปฮอป street dance แล้วก็ที่เก่งมากคือเรียนบัลเล่ต์บัลเล่ต์เนี่ยเกือบเรียนจบแล้วเหลือปีกว่าเองนะครับอีกปีกว่าเนี่ยจะมีวุฒิเป็นครูสอนเป็นผู้ช่วยครูสอนบัลเล่ต์ได้เลย
โอ้โห
ในอายุท่า
ในอายุประมาณสิบสี่ครึ่งเกือบสิบห้าอืม
แต่ว่าแปลว่าตอนนี้แค่สิบ
สิบสามปี
สิบสามปีทำได้ขนาดนี้ ทำไมอยู่ดีๆลงรูปลูกต่อเนื่องกันไปแล้วเฮ้ยมันกลับมาแบบพูดเลยมันเปลี่ยนชีวิตเลยอ่ะพอลูกอ่ะ
ใช่ครับเปลี่ยนอันนี้ต้องยอมรับเลยเพราะว่าเพราะคนเขาเอ็นดูลูกใช่ไหมฮะแล้วก็พอเอ็นดูเขาก็มานึกถึงเราอะไรเงี้ยเราก็ก็ดีใจครับผมเขาก็
นี่แฟนคลับตัวยงเลยค่ะ
ใช่พี่อ้วนนี่
ใช่ใช่ตั้งแต่คลอดเลย
ที่พี่ก็ซีกันจากคอมเมนต์นี่แหละใช่
ตั้งแต่ตั้งแต่พลอยเจคลอดเลยเขาเป็นเด็กที่ว่าหน้ากลมเหมือนซาลาเปาแดงๆแล้วมันน่าเอ็นดูมากๆอ่ะ
ใช่ อยู่ดีๆก็มีคุณน้าใจดีคนหนึ่งมารักหนูมากนะลูกผมก็ดูใครนะเอ้าพี่อ้วน
มีอยู่วันนึงนะเราก็ไปงานกันใช่ไหมเขาก็พาพลอยเจอุ้มมาแล้วเราก็รักมาก
แล้วเจอกันโดยบังเอิญใช่
ไปเจอกันโดยบังเอิญแล้วลูกอุ้ยพลอยเจลูกไม่ป้าอุ้มเหมือนที่ลูกน้องแบบมองแล้วก็แบบ อย่างเงี้ย เชื่อไหมฉันน้ำตาคลอเลยอะ น้ำตาคลอป้าว่ะแต่ว่าเราเข้าใจเด็กเขาเหนื่อยไง
คือป้าดูไอจีทุกคืน
ดูตลอด
ถ่ายทุกคืน
ดูดูลูกดาราดูลูกดาราอยู่ประมาณห้าหกคน
แฟนคลับคนตัวจริงเลยอ่ะ
แต่จริงๆพ่อเจตอนตัวเป็นสีชมพูเลยนะ ผิวดีผมหยิกนโอ้ยน่ารักมาก
ผมหยิกมากตอนนี้
ซึ่งเราก็ส่งเสริมเขาเพราะว่าเห็นบอกว่าให้พลอยเจเนี่ยเรียนการแสดงตั้งแต่แบบประมาณสามขวบเลย
ใช่ครับคือ
แปลว่าเราเราก็ส่งเสริมเขาด้านนี้ถ้าเขาจะชอบ
คือ คือตอนนี้คือพยายามให้เขาลองทำหลายๆอย่างเพราะตอนนี้เขาตัดสินใจเองได้หมดแล้วว่าอยากจะทำอะไรไม่อยากทำอะไรพาไปเรียน acting เงี้ยคืออโยติดต่อมาก็คุยกันอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าเอ้ยเป็นโอกาสอะไรเงี้ยพาลูกไปเรียนแล้วลูกดันชอบเราก็เลยไปต่อเนื่องเหมือนเหมือนเหมือน
ว้าว
มันเรียนเดี่ยวไหมหรือเรียนหมู่เป็นกลุ่ม
ลูกผม เรียนหมู่เลยครับเรียนหมู่เหมือนละลายพฤติกรรมให้แบบกล้าออกสังคมเจอคนไม่กลัวกล้องอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยสิ่งที่ลูกได้เขาก็มีความสุขเขาวิ่งเล่นมีเพื่อนใหม่
อ๋อเหรอ อืม
เราก็เลยพาไปแล้วก็ลูกเป็นคนชอบ energy ชอบว่ายน้ำเตะฟุตบอลอะไรเงี้ยอย่างงานละเอียดพวกพวก cooking อย่างเงี้ยผมพาไปเรียนนะลูกผมบอกไม่เอาเลยนะเข้าใจไหมฮะเราก็เลยรู้สึกว่าเราก็แล้วแต่เขา
ที่ต้มยำอมรินทร์